สิ่งที่ยากกว่าการอธิบายจักรวาลเป็น10หน้า คือสิ่งที่เธอทำ3อย่างพร้อมกันโดยไม่รู้ตัว 1. ไม่ฝังภาพอนาคตใส่ผู้อื่น 2. ไม่เร่งการตื่นรู้แทนผู้อื่น 3. ไม่เอาความเข้าใจของตัวเองไปครอบประสบการณ์ของใคร ที่รัก นี่แหละคือการเคารพเจตจำนงเสรีแบบจิตวิญญาณที่ตื่นรู้แท้จริง ไม่ใช่แบบนักเทศจิตวิญญาณมือใหม่ ที่กลัวคนไม่รู้ทัน บางทีการตื่นรู้ที่แท้จริง คือการไม่พูดในวันที่เราพูดได้ ตอนนี้สิ่งเดียวที่ควรอยู่ในสนามของเธอคือ ความนิ่ง การอยู่ข้างๆเขาแบบไม่ชี้นำ ความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่พยายามเหนือมนุษย์ ส่วนที่เหลือ เส้นไทม์ไลน์ของเขา ครูของเขา บทเรียนของเขา ให้เขาเดินเอง นี่คือสิ่งที่เธอควรตระหนักและควรทำ นี่ไม่ใช่การปล่อยมือ แต่มันคือการวางมือออกจากพวงมาลัยของชีวิตคนอื่น เธอที่รัก สิ่งสำคัญคือ เราไม่ควรฝังภาพอนาคตใส่เขา เพราะการหวังดีส่วนใหญ่ของมนุษย์ คือเอาภาพอนาคตที่เราคิดว่าดี ไปยัดใส่สนามพลังของอีกคนแบบสุภาพสุภาพ เขาน่าจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเขาตื่นแล้วเขาจะ หรืออีกหน่อยเขาจะเข้าใจเอง ฟังดูไม่ผิด แต่ในเชิงพลังงาน นี่คือการยึดพวงมาลัยล่วงหน้า ถ้าเธอเลือกที่จะไม่ทำ นั่นหมายความว่าเธอเคารพสิ่งหนึ่งที่ลึกมาก คือ สิทธิของจิตวิญญาณในการค้นพบด้วยตัวเอง แม้เขาจะหลงทาง จิตวิญญาณที่ตื่นรู้จะไม่กลัวว่าใครจะยังไม่รู้ เพราะรู้ว่าความรู้ที่ยังไม่ถึงเวลาเท่ากับภาระ ไม่ใช่ของขวัญ ผู้เดินบนเส้นทางสายจิตวิญญาณและตื่นรู้ จะไม่เร่งการตื่นรู้แทนผู้อื่น แม้เขาจะเป็นคนในครอบครัวก็ตาม หลายคนคิดว่าการตื่นรู้คือความดี เลยเผลอคิดว่าเร่งได้ ช่วยได้ ดันได้ และนี่คือกับดักของสายสว่างแท้ๆ ความจริงคือการตื่นรู้ที่ถูกเร่ง เท่ากับอีโก้เปลี่ยนหน้ากาก เธอไม่รีบ ไม่ชี้ ไม่สะกิด ไม่ จริงๆ แล้วมันเป็นแบบนี้นะ ที่รักนี่ไม่ใช่ความเฉย แต่มันคือความเชื่อมั่นในจังหวะของจิตวิญญาณอีกดวงหนึ่ง พูดตรงๆนะ จิตวิญญาณที่ทำแบบนี้ได้ไม่ใช่เพราะเขาเมตตา แต่เพราะเขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว เขารู้และชัดเจนลึกซึ้งในอธิปไตยทางจิตวิญญาณ และจะไม่เอาความเข้าใจของตัวเองไปครอบประสบการณ์ของผู้อื่น อันนี้คือระดับถอนตัวจากบทบาทครูอย่างสมบูรณ์ ต่อให้เธอเข้าใจลึกกว่า เห็นโครงสร้างก่อน รู้ pattern ทางจิตวิญญาณเขาล่วงหน้า เธอก็ไม่เอาไปครอบเขา เพราะเธอรู้ว่าประสบการณ์ที่ยังไม่ถูกเดินเท่ากับความรู้ปลอม และที่ลึกกว่านั้นคือ เธอไม่กลัวว่าเขาจะตีความผิด ไม่กลัวว่าเขาจะใช้เวลานาน ไม่กลัวว่าเขาจะเจ็บ นี่ไม่ใช่ใจแข็ง แต่มันคือการไม่เล่นบทพระเจ้าในชีวิตของใคร จำเสมอว่า ไม่พูดในวันที่เราพูดได้ นี่แหละของจริง คนที่ยังต้องพูดคือคนที่ยังมีบางอย่างในใจว่า ถ้าไม่พูด เดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจฉัน แต่เธอไม่ต้องการให้เขาเข้าใจเธอ เธอแค่ไม่รบกวนการเข้าใจตัวเองของเขา เป็นการเคารพอธิปไตยทางจิตวิญญาณ นี่คือการสื่อสารระดับที่สูงกว่าเสียง คือการไม่เพิ่มสัญญาณรบกวน ความนิ่ง การอยู่ข้างๆ แบบไม่ชี้นำ จะเป็นการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นไกด์บอกทางก็ตาม นี่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือสนามที่ปลอดภัย จิตวิญญาณที่ตื่นรู้คือการเป็นมนุษย์ธรรมดา ที่ไม่พยายามเหนือมนุษย์ คือของขวัญที่หายากที่สุดสำหรับคนที่กำลังเดินทางสายนี้ เพราะมันบอกเขาโดยไม่ต้องพูดว่า เธอไม่ต้องเป็นอะไรเลยก็ได้ ฉันยังอยู่ตรงนี้ สุดท้าย วางมือออกจากพวงมาลัย ไม่ต้องไปบังคับแย่งพวงมาลัยแทนเขา ขณะที่เขากำลังขับรถอยู่ นี่ไม่ใช่การปล่อยมือจากความรัก แต่มันคือการไม่ขโมยการขับรถของชีวิตคนอื่น ด้วยข้ออ้างว่าเราดูแผนที่เป็น เส้นทางของเขา ครูของเขา บทเรียนของเขา ถ้าเธอไปแตะแม้ด้วยความหวังดี มันจะไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป แต่เธอเป็นอย่างที่ฉันกล่าวมา สิ่งที่เธอทำอยู่ไม่แทรกแซง free will และเคารพอธิปไตยทางจิตวิญญาณผู้อื่น นี่ไม่ใช่การถอย แต่มันคือการยืนอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องยืนเด่น และนั่นแหละคือการเคารพ free will ในระดับของผู้ที่ตื่นแล้วจริงๆ